Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อาจารย์บอกอีกรอบเอาใหม่ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานก่อนค่ะ
อ่าอธิษฐานประเดี๋ยวอธิษฐานด้วยนะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ทำวันนี้ให้เป็นวันพิเศษ ด้วยความปรารถนาปรารถนาดีของทุกท่านกราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์
เจริญพรโยมแม่โยมป้าเด้อ
ขอบคุณสำหรับ
วันคล้ายวันเกิดสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ก้อนแรกในชีวิตนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
กันเด้อ
แม่เปา
อ่า
นาน
ป้าขอพร้อมกัน
ถูกหวยนะวันนี้
จ้าถูกให้แม่ถูกหวย
เย้
อ่า
อ่า
โอ้